สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซีย หลังทีมชาติไทยพ่ายให้กับทีมนครปฐมยูไนเต็ดไป0-1 ในนัดอุ่นเครื่อง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียเกี่ยวกับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นแอดมินเพจกล่าวว่า แอบส่องคู่ต่อสู้ หมดเวลาการแข่งขัน ทีมชาติไทย 0-1 นครปฐมยูไนเต็ด ผู้ทำประตู Lesley Ablorh ในนาทีที่ 81 ทีมชาติไทยภายใต้การนำของโค้ชอากิระ นิชิโนะพ่ายแพ้ให้กับนครปฐมยูไนเต็ดทีมจากดิวิชั่น 2 ของไทย ในนัดกระชับมิตรเมื่อคืนที่ผ่านมา จากนั้นก็มีชาวอินโดนีเซียมาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า ยุคทองของไทยใกล้จะจบลงแล้ว ถ้าพวกเราดูจากรุ่นเยาวชนของพวกเขา มันถึงตาของอินโดนีเซียที่จะได้เป็นเจ้าแห่งอาเซียน แล้วก็เจ้าแห่งเอเชียบ้างแล้วล่ะ เอเมน จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า แต่ทีมชาติชุดใหญ่จะโดนถล่มอีกครั้งนะพี่ชาย และก็มีท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ประเทศไทยมีบรรยากาศที่ดีในการแข่งขันของลีกภายในประเทศทำให้ผู้เล่นสามารถพัฒนาความสามารถได้ และยังเชื่อมต่อไปยังลีกระดับท็อปของเอเชียอย่างญี่ปุ่นได้อีกด้วย ไม่ว่าจะมีผู้เล่นที่มีศักยภาพมากแค่ไหนก็ตาม ถ้าบรรยากาศการแข่งขันของลีกภายในประเทศมันไม่ดี ก็จะทำให้เป็นการยากที่จะเสริมสร้างความคิดและจิตใจได้ ระดับเอเชียยังคงห่างไกล ระดับอาเซียนก็พอจะคาดหวังได้มากกว่า จากนั้นก็มีท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ยังมีทีมที่แข็งแกร่งอย่างเวียดนาม มาเลเซีย และสิงคโปร์อยู่อีกนะ แล้วก็มีท่านเข้ามากล่าวเสริมว่า แล้วเวียดนามล่ะ จากนั้นก็มีท่านเข้ามากล่าวปิดท้ายว่า มันเป็นแค่การทดลองทีม อย่าเอาไปใช้เป็นมาตรฐาน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พูดตามตรงเลยนะ ผมรู้สึกกลัวทีมชาติไทยในยุคของกิตติศักดิ์เสนาเมืองมากกว่าในยุคหลังๆเสียอีกนะ ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นไทยอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก แต่ในเรื่องของทีมเวิร์กในยุคของกิตติศักดิ์ถือว่าน่ากลัวมากในช่วงปี 2013 ถึง 2016 ส่วนเหตุผลที่พวกเราแพ้ในรายการ AFF Cup 2018 ไม่ใช่เพราะว่าทีมชาติไทยแข็งแกร่งหรอก แต่เป็นเพราะผู้เล่นของพวกเราทำผิดพลาดเอง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ ไม่มีผู้เล่นจากทีม Big Four ที่เลื่อนการแข่งขันออกไป แล้วก็ยังไม่มีผู้เล่นที่เล่นอยู่ในต่างประเทศด้วย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ทีมชาติอินโดนีเซีย ก็แพ้ให้กับทีมที่เพิ่งได้เลื่อนชั้นมาลีกาวานครั้งแรก อย่างปาซิต้าตันเกรัง และก็แพ้เยอะด้วย คอมเมนต์ท่านมาครับ พลังที่แท้จริงของทีมชาติไทยยังคงถูกเก็บซ่อนอยู่ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า นี่ถ้ามันเกิดขึ้นกับทีมชาติของพวกเรา คอมเมนต์ก็คงจะมากกว่า 3,000 คอมเมนต์ <laughs> มุมมองท่านต่อมาครับ ในความคิดเห็นของผมนะ สิ่งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากการปรับตัว เพราะว่ามีผู้เล่นหน้าใหม่หลายคน แต่พวกเราจะรอดูว่า ในอนาคต ทีมชาติไทยจะเป็นเหมือนเดิม หรือว่าแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ส่วนทีมชาติของพวกเราแพ้ให้กับเปอร์ซีต้าไป1-4 ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าทีมชาติอินโดนีเซียพบกับทีมดิวิชั่น 2 ก็คงจะติดแฮชแท็ก7วัน7คืนเพื่อไล่โค้ชออก <laughs> ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมามีมุมมองว่า ก็ถือเป็นเรื่องปกตินะ ทีมนครปฐมใช้ผู้เล่นต่างชาติ ส่วนทีมชาติไทยไม่ได้ใช้ คอมเมนต์ท่านมาครับ ว้าว บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าโคโรนาไวรัสในประเทศไทย ทีมชาติไทยชุดใหญ่ ยังคงเป็นเรื่องยากของทีมชาติของพวกเราที่จะเอาชนะได้ พวกเขาคือราชาแห่งอาเซียน 5 สมัย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า โค้ชระดับโลกแพ้ให้กับสโมสรท้องถิ่น มุมมองท่านต่อมาครับ นัดกระชับมิตร มีไว้เพียงเพื่อทดสอบ สิ่งต่างๆที่จำเป็น มันแตกต่างกันนะ ถ้าเป็นที่นี่คุณจะต้องชนะ <laughs> คอมเมนต์ท่านมาตั้งคำถามว่า ในประเทศไทย สามารถให้กองเชียร์เข้าไปชมได้แล้วเหรอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ก็ยังดีกว่าทีมชาติอินโดนีเซีย ที่แพ้ให้กับทีมเปอร์ซิต้าในลีกาวัน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า นั่นมันคือทีมชาติไทยชุดซี <laughs> จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ถ้ามาเลเซียแพ้ คอมเมนต์ก็จะเป็นอีกแบบ คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมนี้ใช่ทีมชาติไทยชุดใหญ่หรือไม่แอดมิน ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ถ้าเป็นในอินโดนีเซีย ก็คงจะมีแต่โค้ชออนไลน์ มากลด่าสาปแช่งกันเต็มไปหมด มุมมองท่านต่อมาครับ แล้วมีชาวเน็ตไทยเข้าไปบูลลี่กับความพ่ายแพ้ครั้งนี้บ้างไหม ตอนที่ทีมชาติชุดใหญ่ของพวกเราพ่ายแพ้ให้กับทีมเปอร์ซีต้า มีคนเข้าไปบูลลี่กันเต็ม IG เลย <laughs> คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทำไมทีมชาติไทย ถึงพร้อมใจกันกับทีมชาติอินโดนีเซีย เลือกคู่ต่อสู้ที่เป็นสโมสรภายในประเทศ บางทีจากการทดลองในครั้งนี้ของอากิระ นิชิโนะ อาจจะทำให้เขารู้แล้วว่าจะพัฒนาทีมยังไงต่อไป ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ลองถ้าเป็นทีมชาติของพวกเราดูสิ ติดเทรนไล่โค้ชออก <laughs> มุมมองท่านต่อมาตั้งคำถามว่า นั่นมันทีมชาติชุดใหญ่หรือว่าทีมเยาวชน จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ทีมชาติชุดใหญ่ และเจ้าของเมนก็เข้ามาตอบกลับว่า ทำไมฟอร์มการเล่นของทีมชาติชุดใหญ่ถึงไม่เหมือนกับเมื่อก่อน แล้วท่านเดิมก็เข้ามาตอบกลับว่า ใช่แล้ว ฟอร์มการเล่นช่วงหลังมานี้ของทีมชาติไทยตกต่ำลงเล็กน้อย คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าทีมชาติอินโดนีเซียแพ้กับทีม PSBS 1-0 ผมมั่นใจเลยว่าจะมีคนพูดว่า ชินแทยังออกไป <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า บางทีอาจจะเป็นการปรับตัวให้เข้ากับกลยุทธ์เดิมของโค้ชของพวกเขา ถ้าเป็นในอินโดนีเซีย คงจะเห็นการปรากฏตัวของโค้ชออนไลน์ มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมชาติอินโดนีเซียก็พ่ายแพ้ให้กับทีมเปอร์ซิต้าเช่นกัน ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า ถ้านี่คือทีมชาติอินโดนีเซีย บางทีโค้ชออนไลน์อาจจะเป็นบ้าไปแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ รอดูคนมาคอมเมนต์ว่า Thailand B <laughs> มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า รักษาสปิริตเอาไว้นะไทยแลนด์ ขอให้ประสบความสำเร็จในอนาคต คอมเมนต์ท่านมาครับ ยังจำได้ดีตอนที่ทีมชาติอินโดนีเซียแพ้ให้กับทีมเปอร์ซีต้า ชาวเน็ตบางคนในกลุ่มนี้ต้องการให้ชินทายังลาออก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ขณะที่ในอาเซียน ประเทศเดียวที่ให้เกียรติพวกเราคือประเทศไทย มุมมองท่านต่อมาครับ ก็แค่เล่นพอขำๆ พอถึงนัดที่เป็นทางการก็จะออกมาในรูปแบบเดิม คอมเมนต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า ไทยออน จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า นัดกระชับมิตรนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พวกเราก็เพิ่งโดนถล่มจากทีมเปอร์ซิต้าตันกรังมานะ และมุมมองของชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายกล่าวว่า นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตไทย หลังจากที่ทีมชาติของพวกเขาพ่ายแพ้ในนัดอุ่นเครื่อง โดยคนไทยคนที่หนึ่งกล่าวว่า ฉันขอสนับสนุนโค้ชและผู้เล่นทุกคน ความพ่ายแพ้ จะทำให้คุณเห็นถึงข้อบกพร่องได้ชัดเจนขึ้น เพื่อนำไปพัฒนาทีมต่อไป คนไทยคนที่สองคอมเมนต์ว่า สนามถือว่าไม่ผ่านสำหรับใช้ในการอุ่นเครื่องทีมชาติ สมาคมควรจะหาสนามที่เหมาะสมกว่านี้ มันวัดผลอะไรไม่ได้เลย และคนไทยคนที่3กล่าวว่า เป็นการทดลองผู้เล่นหน้าใหม่ เชื่อมั่นในนิชิโนะ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติและเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย หลังทีมชาติไทย พ่ายให้กับทีมนครปฐมยูไนเต็ดไป0-1 ในนัดอุ่นเครื่อง หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษา อาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ